สวัสดีครับ จากเพจ สามเก้า Custom นะครับ วันนี้จะมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับ ทรง custom ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็มาดูรอบๆกันก่อนนะครับ คันนี้แต่งทรง custom นะครับ ก็โดยรวมก็สวยๆอยู่นะครับ รถพร้อมใช้ ครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ล้อหน้านะครับเป็นอลูนะครับ D I D Japan นะครับ นี่นะครับ D I D Japan เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ยางหน้าเป็นดีสโตนนะครับ ก็ดอกก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ยางหุ้มโช้คนะครับ ไม่ขาด บังโคลนหน้าอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ หนาๆเลย ก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ หน้าหลัง ก็ไฟสวยๆนะครับ ไม่มีรอยเลยไฟหน้านะครับ ก็มือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ไม่หัก ก็มีแฮนด์บาร์แต่งนะครับตรงนี้ โอเค ไมล์นะครับ ตอนนี้ ไมล์ขึ้นครบนะครับ จับทริปใช้ได้ปกติ โอเค แตรดังนะครับ แต่คันนี้ไม่มีแบตนะครับ โอเค มาดูเครื่องนะครับ เครื่องเป็นนะครับ ปีใหม่นะครับ เลขเต็ม นี่เลขเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้เจีย ไม่ได้ตอกทับมา คาบูเป็นผ้าปั๊มนะครับ เดินเบานิ่งๆ บีดมันนะครับคันนี้ ก็เครื่องเดิมนะครับ แห้งๆ ตัวท่อนะครับ ท่อเป็นเมกาโฟนนะครับ ลั่นๆเลย โอเค ตัวนี้เบาะหุ้มใหม่นะครับ ก็ไฟท้ายแต่ง ไฟเลี้ยวแต่ง แล้วก็ยางหลังก็เป็นดีสโตนเหมือนกันนะครับ ดอกก็นี่นะครับ เหลือๆอยู่เลย ล้อหลังก็เป็น D I D Japan เหมือนกันนะครับ นะครับ D I D Japan โอเค สวิงหลัง สวิงอาร์มหลังนะครับ ไม่สั่น ลูกปืนดี โซ่สเตอร์นะครับ โซ่ D I D นะครับ สเตอร์พระอาทิตย์ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ อันนี้ โช้คหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็อันนี้กุญแจดอกเดียวไขทั้งคัน ไขตัวหมวกกันน็อกได้ด้วยนะครับ ไปมาดูฝั่งนี้ นะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ มีกรองเปลือยนะครับ แล้วก็มีกรองจิ๋วตัวนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ โอเค ก็มาดูถังนะครับ ถังก็ตีไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ก็คือสีมันลอกนะครับ กับตรงนี้นะครับ แต่ถังไม่บุบนะครับ ก็ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาดูเอกสารกันนะครับ คันนี้เป็น อินวอยซ์ สรรพสามิตแท้นะครับ เช็คแล้วมีในระบบนะครับ ก็สรรพสามิตเชียงใหม่นะครับ เขาจะออกมาเป็นใบแบบนี้ อันนี้รับประกันนะครับ ร้านรับประกันเลย ไม่ใช่ตัวถ่ายนะครับ เป็นตัวจริง ก็ตัวนี้เป็นใบรับรองนะครับ โอเค มาดูเลขคอเลขเครื่องนะครับ คันนี้มีไฟล์เช็คในระบบด้วยนะครับ ก็เลขเครื่องยนต์นะครับ สอง เอช หก สองเจ็ดห้าเก้าศูนย์สาม นี่นะครับ สองเจ็ดห้าเก้าศูนย์สาม นะครับ ไปมาดูเลขคอนะครับ คันนี้เลขคอยิงเลเซอร์นะครับ เดิมๆเลย หนึ่ง เจ อาร์ สามสี่ศูนย์แปดหกหนึ่ง หนึ่ง เจ อาร์ สามสี่ศูนย์แปดหกหนึ่ง นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันดีกว่าครับก็เครื่องเย็นๆนะครับ เพิ่งล้างก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันดีกว่าครับ ก็ไฟผ่าหมากนะครับ มาดูไฟเลี้ยวขวานะครับ เอ้ยไฟเลี้ยวซ้ายนะครับโทษที ไฟไฟเลี้ยวขวานะครับ โอเค ไฟสถานะติดครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบ โอเค แตรดังนะครับวันนี้ ก็ไมล์นะครับ ไมล์ขึ้นครบเลย ไมล์นิ่งๆเลยนะครับวันนี้ ปิดติดมือนะครับ ก็ ก็ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับคันนี้ ก็เปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ